ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านเหินฟ้าอินดี้เช่นเคยค่ะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้จะพาทุกคนมาทำเมนูอาหารรับประทานอร่อยๆจ้า วันนี้เมนูที่เหินฟ้าอินดี้จะพาทุกคนมาทำนะคะ เป็นเมนู แกงไข่ปลาดุกทะเลนะคะ ใส่หน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองนั่นเองจ้ะทุกคนนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่เหินฟ้าอินดี้จะแกงจะแกงเป็นแบบว่าเป็นกะทิอาจารย์ทุกคนนะคะ เดี๋ยวตามมาชมวัตถุดิบพร้อมกับเหินฟ้าอินดี้เลยจ้ะนะจ๊ะหลักๆนะคะมีกะทินะคะแต่วันนี้เหินฟ้าอินดี้ใช้เป็นกะทิเป็นขวดจ้ะทุกคนนะคะ เป็นขวดเป็นกล่องหรือว่ากะทิสดแล้วแต่สะดวกเลยจ้ะนะจ๊ะค่ะนะคะเราหนึ่งกะทินะคะสองหน่อไม้เปรี้ยวหรือว่าหน่อไม้ดองนะคะ อ่าสามนะคะอ่าปลาดุกทะเลแล้วก็ไข่ปลาดุกทะเลของเรานะจ๊ะ ค่ะนะคะส่วนวัตถุดิบตัวอื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผงปรุงรสจ้ะทุกคนนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ ส่วนอันนี้เป็นผงนัวนะคะ อันนี้น้ำปลาจ้ะทุกคนนะคะ แล้วก็มีพริกแกงกะทินะคะ ค่ะนะคะ แล้วก็มีเอ่อ ตะไคร้ใบมะกรูดจ้ะทุกคนนะคะ แล้วก็มีข่าด้วยค่ะนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีประมาณนี้แหละจ้ะทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นตะไคร้ใบมะกรูดกันก่อนจ้า จ้ะทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ วัตถุดิบของเราพร้อมแล้วจ้านะคะ เดี๋ยวเรามาแกงนะคะ แกงหน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองนะคะ ใส่ไข่ปลาดุกทะเลแล้วก็มีเนื้อปลาดุกทะเลด้วยนะคะ อร่อยอร่อยมาจ้า มาแกงด้วยกันจ้า ก่อนอื่นนะจ้า ใส่พริกแกงกะทิลงไปจ้าทุกคน ตามด้วยนะคะ กะทินิดหน่อยจ้า คนนะคะ คนนะคะ คนพริกแกงกับกะทินะคะ ให้แตกมันจ้า หลังจากพริกแกงละลายเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ไข่ปลาดุกกับเนื้อปลาดุกลงไปนะจ๊ะ เติมกะทิลงไปอีกจ้าทุกคน จากนั้นนะคะ เติมนะคะตะไคร้นะคะ แล้วก็ข่าจะลงไปจ้า นะคะ หลังจากน้ำของเรานะคะ เริ่มเดือดนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่ไข่ปลาดุกแล้วก็เนื้อปลาดุกลงไป ไข่ปลาดุกนี่จะใส่สุดท้ายจ้ะนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแตกออกหมดนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะใส่เนื้อลงไปก่อนนะคะ เนื้อของปลาดุกนะจ๊ะ ค่ะทุกคนนะคะ จากนั้นนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่นะคะ ผงปรุงรสลงไปจ้า น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายขาวจากทุกคนนะคะ ผงนัวจ้า น้ำปลาจ้า จากนั้นนะคะ แกงของเราเริ่มเดือดเต็มที่แล้วนะคะใส่หน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้ส้มลงไปค่ะ จากนั้นนะจ๊ะทุกคนนะคะโรยพริกลงไปจ้าจัดแต่งซะหน่อยจ้า ตามด้วยนะคะใบมะกรูดจ้า เป็นอันว่าเรียบร้อยจ้า แกงไข่ปลาดุกทะเลแล้วก็เนื้อปลาทะเลนะคะใส่หน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้เปรี้ยวจ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าตักเสิร์ฟค่ะ ตักเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนนะคะค่ะนะคะแกงนะคะไข่ปลาดุกทะเลนะคะแล้วก็เนื้อปลาดุกทะเลใส่หน่อไม้ดองหรือว่าหน่อไม้ส้มของเรานะคะอร่อยอร่อยจ้าเรียบร้อยแล้วจ้านะคะมาทานด้วยกันกับเหินฟ้าอินดี้จ้ะทุกคนค่ะนะคะวันนี้เหินฟ้าอินดี้คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนก่อนจะจากกันนะคะก็ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะคะให้กับบ้านเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะจ๊ะทุกคนขอบคุณทุก love ทุกไลค์ค่ะที่เข้ามารับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะแล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
Yeah. Yeah.